In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับประเด็นที่จะได้ทำความเข้าใจกับทุกท่านในครั้งนี้ก็คือ การดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานั้น มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ หรืออีกในหนึ่งเราจะพูดกันง่ายๆก็คือ มีทั้งยามสะดวกสบาย แล้วก็ยามยากลำบาก มันก็จะต้องปะปนและคะเข้ากันไป การที่มนุษย์เราได้เผชิญ กับทั้งของดี และของที่เราไม่พึงปรารถนานั้น แน่นอนเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างในรอบกายของเรานั้น เราจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนกันดีบ้าง เราไม่พอใจบ้าง หรือว่า พูดกันง่ายๆว่า บางช่วงเราก็อิ่มบางช่วงเราก็หิว นี่เป็นลักษณะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาให้เผชิญกับสิ่งต่างเหล่านั้น แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ เมื่อเราเผชิญทั้งสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีก็ตาม เรามีความมั่นคง ในเรื่องของการที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเรา มากน้อยแค่ไหนมันอยู่ตรงนั้น เพราะในสิ่งที่ไม่ดีงามที่เราไม่ต้องการนั่นน่ะ เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะต้องเผชิญเราจะต้องประสบ แต่ถ้าว่าที่เราประสบแล้วนั้นเรามีความมั่นคง ในเรื่องของการทำความดีในฐานะที่ เราเป็นผู้ที่มีความศรัทธานั้นมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความมั่นคงของคนเรา คนเรานั้นถ้าหากว่ายังไม่ ถึงเหตุการณ์นี้เราอาจจะวัดกันยังไม่ได้ คนหนึ่งอาจจะบอกว่า เราเนี่ยมีความมั่นคงในแง่ของการยืนหยัดเราจะไม่เป็นคนที่ละเมิดต่อบทบัญญัติของพระองค์เราจะไม่ลักเราจะไม่ขโมย เราจะไม่ตีชิงวิ่งราวใคร แต่นั่น เราอาจจะพูดได้ในขณะที่เรากำลังอิ่มเอิบ ในขณะที่เรามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่จะวัดกันให้ชัดเจนนะครับ เมื่อเราได้ประสบกับสิ่งที่เรา ไม่ต้องการคือความหิวโหย ขาดแคลนในเรื่องของปัจจัยต่างๆของเคยได้ แล้วไม่ได้ของเคยมีมากแล้วก็มาลดมีน้อย ในเมื่อเราได้ประสบกับวิกฤตต่างๆนั้นน่ะ ตรงนั้นแหละครับที่จะเป็นเครื่องวัด ในเรื่องที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนดีมีคุณธรรมแค่ไหน ฉะนั้น มีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับ เราจะประสบเหตุการณ์อะไรอย่างไรก็ตาม เราจะประสบกับฟิตนะห์วิกฤตอย่างไรก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจอันมั่นคงในการที่จะหยิบยื่น ช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆเราอย่าลืมนะครับผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆนั้นน่ะ มันมีอยู่ในทุกช่วงเวลา เราจะเห็นได้ในชาติบ้านเมืองของเรานะครับ ไม่แล้ง น้ำก็อาจจะท่วม ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง นั่นก็แสดงว่าคนในบ้านนี้ คนในเมืองนี้ จะต้องมีน้ำใจอันมั่นคงในเรื่องของการที่จะให้ความร่วมมือและช่วยเหลือกัน เราเห็นได้ในเรื่องของการที่เราต้องช่วยในเรื่องการจะหยิบยื่นปัจจัยให้กับผู้ที่ประสบภัย ที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โรคระบาด ที่มารอบสองรอบสามอะไรที่กำลังเผชิญอยู่ กับผู้คนทั้งหลายด้วยความ มีปัญหามากมายนี่นะครับ บางภาคก็น้ำท่วม เกิดทุกขภัย บาง ครอบครัวก็ประสบ อัคคีภัย ไฟไหม้บ้านช่องหมดอะไรต่างๆเหล่านี้ ทีนี้ในภาวะที่เราก็อยู่ในวิกฤตเนี่ย ในอิสลามเนี่ย ได้ให้ เกิดความสำนึกในแง่ที่ว่าเราจะประสบวิกฤตอย่างไรก็ตามถ้าเรายังสามารถ ที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือคนอื่นได้จะมากหรือจะน้อย ก็ เราจะต้องมีน้ำใจอันมั่นคง เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างนี้ อัลลซีนยุนฟิกูนฟิสซัรรออิวัดฎอรรออิวัลกาซิมีนัลฆอยซ วัลอาฟีนอานินนาสวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน คือบรรดาผู้ที่บริจาค ในยามสุขสบาย และในยามเดือดร้อน ขัดสน ก็บริจาคนะครับ และบรรดาผู้ที่ข่มโทสะ และบรรดาผู้ที่ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์ และอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่กระทำดีทั้งหลาย จากอายะอัลกุรอานอายะนี้นะครับ มันเป็นลักษณะสำคัญของผู้ที่มีความศรัทธา ของผู้ที่มีคุณธรรม ในเรื่องของการกระทำความดี ที่จะบ่งบอกเห็นให้เห็นถึง ผู้ที่กระทำตัวตนของผู้ที่กระทำนั้นเขามีความศรัทธาแค่ไหน เราได้อะไรจากอายะอัลกุรอานอายะนี้ ในอายะนี้อยากจะขอฝากกับทุกท่านนะครับว่า ในยาม ยากเข็นหรือในยามที่เราสะดวกสบายก็ตามเนี่ยนะคือ เราทำอย่างไร ก็หนึ่งก็เลยมีการบริจาค นะครับ บริจาคนี้ในขณะที่เรามีความสุขสบาย ตัวเราเรามีความสุขสบายก็คือเราไม่ แร้นแค้นเราไม่ขาดสน เราสามารถที่จะหยิบเงินหยิบทองในกระเป๋าของเรา หรือว่าใน สิ่งที่เราเก็บเอาไว้ สามารถที่จะหยิบยื่นให้อย่างสะดวกสบายในยามที่เราสะดวกสบายนี้และในยามที่เราไม่ไม่เดือดร้อนอะไรเลยเนี่ย เราก็สามารถที่จะหยิบยื่นได้อันนี้เป็นปกติทั่วไป หนึ่งนะครับ สองผู้นี้เขาก็ได้บริจาคในยามที่เดือดร้อน ทุกวันนี้ถ้าเราจะพูดกันแล้วนะครับ เรามี ความเดือดร้อน เกือบจะทุกครอบครัว เกือบจะทุกหย่อมหญ้าเกือบจะทุกสังคมเรามีความเดือดร้อน และก็ยังมีการบริจาค นี่ตรงนี้แหละครับ เราเป็นผู้ที่แสดงออกถึงจุดยืนในการที่จะเป็นคนดีมีคุณธรรม จะวัดกันตรงนี้แหละครับว่า เราก็เดือดร้อนเขาก็เดือดร้อน แล้วก็เราจะบริจาคให้เขาได้อย่างไร เราอย่าลืมนะอัลอิสลามนี้ ให้พิจารณาดูคนที่ต่ำกว่าตามหะดีษของท่านนบี ก็หมายความว่าเราเดือดร้อนแค่นี้อีกคนเดือดร้อนมากไปกว่าเราอีก ถ้าฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบยื่น ทั้งทั้งที่เราเดือดร้อนเนี่ยให้กับผู้ที่เดือดร้อนมากกว่าเราไหมครับ เหมือนอย่างกับ ในสงคราม บรรดาซอฮาบะห์ ที่เข้าไปร่วมนะครับ กำลังจะดื่มน้ำ แต่ก็มีคนหนึ่งขอดื่ม ก็คนที่กำลังจะดื่มนั้นก็มีความเข้าใจว่าแสดงว่าคนที่ขอดื่มเนี่ยเดือดร้อนกว่า ก็ให้ไปหยิบยื่นไป พอหยิบยื่นไปแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ ยื่นมือมาขออีก ก็คนที่รับไปแล้วน่ะก็คาดว่าคนที่มาขอต่อไปนั้นน่ะเดือดร้อนมากกว่าก็อยู่อย่างนั้นหลายคนจนกระทั่งวนมาถึงคนเดิมนั้นปรากฏว่า ก็มีปัญหาในเรื่องของ ไม่สามารถจะดื่มน้ำด้านใดแล้วคือเสียชีวิต นั่นแสดงว่ายินดีให้คนอื่นทั้งยอมตัวตายนี่แสดงให้เห็นถึงความ จิตใจที่มั่นคงจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับนี่คืออ คนที่สองคือคนที่มีความเดือดร้อนแล้วก็เขาก็ยังบริจาค และต่อไปนะครับและบรรดาผู้ที่ ข่มโทสะ คนเรานี่จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามนี่เขาสามารถที่จะระงับ ในเรื่องความโมโหโทโส ข่มโทสะของตัวเองได้นี่ถือว่าสุดยอด เพราะว่าการที่เราโกรธเคืองใครเราไม่สามารถระงับโทสะได้นี่นะครับ มีอะไรกระทบกระทั่งเราเนี่ย มันอาจจะเป็นในทำนองที่เขาได้พูดกันอยู่ตลอดและคือน้ำผึ้งหยดเดียว น้ำผึ้งหยดเดียวยังไง ของเนี่ยเพียงเล็กน้อยถ้าเราปล่อยเลยไปมันก็จะจบ ปัญหาก็ไม่มีความเดือดร้อนก็ไม่เกิดขึ้นฟิตนะห์ก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่า เราไม่ละวางกับในเรื่องที่จะทำให้เกิดโทสะ พอเกิดโทสะนิดหนึ่งเราก็ระบายออกตามการที่เราได้มี ความโทสะนั้น แค่อย่าขับรถไปด้วยกัน นะครับอาจจะมีใครปาดหน้าเรานิดหน่อย เรามีความโทสะว่าคนนี้มีปาดหน้าเราก็จะต้อง เหยียบคันเร่งเพื่อที่จะไปเอาชนะอีกปาดกันไปปาดกันมาก็เกิดอุบัติเหตุ นี่เขาเรียกว่าไม่สามารถข่มโทสะได้ ฉะนั้นคน ประเภทที่สามนี่ก็คือได้แก่บรรดาผู้ที่ข่มโทสะ นี่แหละสำคัญที่สุดนะครับ เราจะเห็นได้ทุกวันนี้ ถ้าเราจะพูดกันแล้วท่านนบีของเราเนี่ยได้เคยพูดว่าลาตะกุดบลาตะกุดบ ลาตะกุดบพูดถึงสามครั้ง อย่าได้เป็นคนที่ โมโห อย่าเป็นคนที่ มีโทสะหุนหันพลันแล่น คนเราถ้าหากว่ามีโทสะอยู่ตลอดเนี่ยนะครับ มีความโกรธอยู่ตลอด ถ้าเราทำอะไรไปเขาเรียกว่ามันไม่สามารถที่จะควบคุมได้นี่ก็คือ มันจะเป็นในลักษณะของการทำงานตามชัยฏอนนั่นเอง เพราะเราเห็นว่าเวลาเราโมโหเนี่ยนะครับ เราก็จะกล่าวว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ก็หมายถึงว่าขอความคุ้มครอง จากอัลเลาะห์ให้พ้นไปจากชัยฏอน มารร้ายที่ถูกสาปแช่ง ก็อันนี้ก็หมายถึงว่า เท่ากับชัยฏอนเนี่ยเป็นผู้ที่มายุยงให้เรานี้มีโทสะแล้วก็มีความ หุนหันพลันแล่น ไม่รู้จักในการที่จะระงับเขาเรียกนิ่งไม่เป็น ก็เย็นก็ไม่ได้ ก็หมายความไม่รู้จักนิ่งไม่รู้จักเย็นอะไรกันบ้าง ลักษณะเช่นนี้มันก็ทำให้เกิดความ มุทะลุดุดัน คนเรานะครับ ถ้าอยากจะทำอะไรด้วยความกล้าหาญนั้นต้องทำไปด้วยสติปัญญา ทำไปด้วยความรู้ความเข้าใจว่าเรื่องนี้ เราควรที่จะเร็วเรื่องนี้เราควรที่จะแรง เรื่องนี้เราควรที่จะกล้า อันนี้เราก็จะต้องเป็นผู้ที่ใช้สติปัญญาพิจารณา ไม่ใช่อะไรมากระทบเราก็ ตอบสนอง ในรูปแบบโต้ตอบทันทีโดยที่ไม่พิจารณาไม่คิดอะไรกันแล้ว เราอย่าลืมนะครับ เราเนี่ย ไม่ใช่ลูกบอล ลูกฟุตบอลไม่มีลูกโป่งไม่มีสติปัญญา ถ้าใครไปตบมันก็จะเด้งตามแรงของผู้ที่ตบ นะก็ของผู้ที่ตบนะครับฟุตบอลเนี่ยนะครับถ้าเราตบแรงเท่าไหร่มันก็จะสะท้อนแรงเท่านั้น พอตบทันทีมันก็สะท้อนทันที ถามว่าที่มันสะท้อนทันทีเพราะมันไม่มีสติปัญญาในเรื่องของการที่ต้องคิดว่าที่มันจะสะท้อนขึ้นนั้นน่ะ ตัวของมันเองนั้นจะไปโดนอะไรบ้าง หรือจะไปกระแทกอะไรบ้างมันไม่คิด เพราะไม่มีสติปัญญาแต่มนุษย์เราถ้าหากว่าใครมากระทบ เราก็จะ สะท้อนรุนแรง ตามแรงที่เขาเขากระทบเรา อันนั้นแสดงว่าเรานี่ขาดสติไปแล้ว บางครั้งนะครับ เขากระทบแรง แต่เรานี่ตอบสนองค่อย ก็ในเรื่องนั้นมันจำเป็นที่ต้องค่อย ถ้าแรงมาแล้วก็แรงไป เพราะว่าการที่เขาแรงมานั้นน่ะ เขาแรงมาในทางที่ดีหรือไม่ดี เขาแรงมาเพื่อต้องการที่จะให้เราแรงไปเพื่อที่จะได้เข้าทางเขาหรือไม่ ตรงนี้อยากจะขอฝากกับทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะตอบสนองอะไรกับผู้ที่ มีปฏิกิริยาหรือก่อความวุ่นวายกับเรานี้ เราต้องดูด้วยว่าการที่เขาแรงมานั้นน่ะจุดประสงค์เขาอะไรเขาต้องการให้เราเงียบ หรือเขาต้องการที่จะให้เราตอบสนองหรือโต้ตอบให้มีความรุนแรงเหมือนอย่างที่เขาได้ได้กระทำมา เพราะบางครั้งเราไม่ได้พิจารณาเลยเนี่ยมันก็ไปเข้าทางเขา ฉะนั้นตรงนี้แหละครับอยากจะขอฝากว่า เราจะต้องเป็นคนที่ข่มโทสะได้ ถ้าเราแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อว่าก็และบรรดาผู้ที่ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์ ตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่มนุษย์เราทุกคนอยู่ร่วมกันแล้ว มีการกระทบกระทั่งกันมีการที่ทำอะไรที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจนี่อาจจะเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เราก็ควรที่จะให้อภัยก่อนเป็นการแรกนะครับนี่คือเป็นลักษณะหนึ่ง และอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่กระทำดีทั้งหลาย ท่านทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นเรื่องดีทั้งสิ้นนะครับ เพราะอัลลอฮ์รักบรรดาผู้ที่กระทำความดีก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีที่เขาได้กระทำไป จึงขอฝากกับท่านทั้งหลายและบรรดาหัวหน้าครอบครัวนะครับขอให้เป็นแบบอย่างครับ ลูกหลานและสมาชิกของเราก็คือ ยามปกติ เราก็บริจาค ยามเดือดร้อนเราก็เจียดบริจาคให้กับผู้ที่เดือดร้อนมากกว่าเรานะครับ แล้วก็เราก็ต้องเป็นคนที่รู้จักให้อภัยกับเพื่อนมนุษย์ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการกระทำความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเรานะครับ ฉะนั้น เราทำอะไรก็ตาม ให้มนุษย์รักอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มนุษย์รักอย่างเดียวนั้นอาจจะเป็นไปในรูปแบบที่เขาได้รับผลประโยชน์เขาก็จะรักวันใดที่เขาขาดผลประโยชน์จากเราเขาก็อาจจะรังเกียจเราได้ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ทำสิ่งที่ดีงามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรักเราตลอดไป และการที่พระองค์ทรงรักเรานั้นหมายถึงผลตอบแทนอันดีงามในคือสวงสวรรค์ที่พระองค์จะทรงตอบแทนให้กับบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.